สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจ๊ะนงผณีแฉเองสิ่งที่โดนนักร้องรุ่นพี่ตั๊กแตนชลดากระทำแต่ไม่เคยบอกใครเรียกได้ว่าทำเอาวงการเพลงลูกทุ่งร้อนระอุโซเชียลเมื่อตั๊กแตนชลดาทนไม่ไหวโพสต์เฟซบุ๊กเดือดฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งดังได้ก็ดับได้อย่าจองหองรักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตารักแบบฉุดกันลงเหวระวังเหอะเพื่อนรักจะลากลงคุกด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือนพี่อยู่วงการมา ยี่สิบ ปีไม่เคยมีปัญหากับใครนะซึ่งชาวเน็ตต่างพุ่งเป้าเดาไปยังจ๊ะนงผณีและเพื่อนสนิทเอมวิทวัสว่าใช่หรือไม่ล่าสุดทางด้านของจ๊ะนงผณีและเอมวิทวัสนั่งไลฟ์สดเดือดกลางเฟซบุ๊กโดยทางด้านของจ๊ะนงผณีประกาศจะไม่ยกมือไหว้ตั๊กแตนชลดาเกลียดคือเกลียดพร้อมตบแค่โทรมาโดยจ๊ะนงผณีได้กล่าวว่าหนูจะไม่ยกมือไหว้เจอหน้ากันหนูก็จะไม่ไหว้หนูบอกตรงนี้เลยเพราะเราเกลียดกันพี่ด่าลูกน้องหนูหนูไม่พูดพี่บอกหนูไปด่าลูกน้องพี่พี่ไปเอาใครมาเป็นคนด่าไปเจอกันที่โหนกระแสเลยพี่มาท้าตบหนูถ้าตบไม่ต้องโพสต์โทรมาค่ะพร้อมให้เบอร์ตบเสร็จแล้วจบเลยที่พี่โพสต์เพื่อนรักจะลากติดคุกพี่หมายความว่าไงหนูอาชีพนักร้องถ้าหนูติดคุกพี่ก็ติดคุกด้วยทั้งหมดนี้เอ็มไม่เกี่ยววันที่เป็นปัญหาเอ็มไม่ได้ไปด้วยส่วนเรื่องที่โพสต์เอ็มมันโพสต์เรื่องการเมืองทุกวันนี้ก็ยังโพสต์อยู่และช่วงหนึ่งเป็นการไลฟ์สดของทางด้านจ๊ะนงผณีแฉเองสิ่งที่นักร้องรุ่นพี่ตั๊กแตนชลดากระทำแต่ไม่เคยบอกใครโดยจ๊ะนงผณีได้เล่าว่าตอนแรกหนูติดตามอินสตาแกรมพี่หนูพูดถูกไหมแต่จู่ๆพี่ก็ลบกดติดตามหนูออกจากอินสตาแกรมหนูยังไม่เคยบอกใครเลยหนูพูดจริงไหมพี่โตมาเลยถ้าไม่ใช่เรื่องจริงขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ